พูดภาษาอะไรเมื่อกี้งงยังงงกับตัวเองอยู่เลย เดี๋ยวรอทุกคนกันด้วยนะครับกับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี Yolo Survival มาให้อีก part หนึ่งนะฮะ อัพรวด 2 วันติดกันเลยนะฮะ ซึ่งก็ที่จริงวันนี้ต้องเป็น hardcore แต่พอดีพี่ขวัญเขาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาอันนี้มาอัพแทนกันก่อนละกัน นะครับ ซึ่งมีน้องบอกว่าอยากให้ปิด shader มากคือมันมืดมากงั้นก็ต้องปิดไปนะครับ มาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ก็จะดูสว่างขึ้น นิดนึงนะฮะ แล้วก็ในตัวของกรอบสีเทานะครับ ก็เอาออกไปแล้ว นะครับก็ อันนะ เห็นบอกเกะกะกันก็เลยเอาออกไปนะครับแล้วก็วันนี้ก็มันยังมีโหวตครับยังไม่หมดครับโหวตมีมาเรื่อยๆนะครับว่าอยากให้เอาเสียงเพลงออกหรือไม่ออกเก็บไว้เหมือนดีแล้วอะไรแบบนี้นะครับลองโหวตกันได้นะครับก็ ลองกันแล้วก็เพจก็ที่ผมโพสไปเมื่อวานนะใครที่ติดตาม Facebook ของผมอ่ะที่เป็น user ผมไปโพสไปเมื่อวานว่าอะไรถ้าครบ 10,000 ถ้าครบ 10,000 ก็จะสร้างเพจก็ตอนนี้ก็นั่งจัดเพจอยู่นะแต่ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ก่อนละกันนะครับสำหรับเพจก็ตอนนี้ก็ยังทำพวกปุ่มเพื่อปกอะไรแบบนี้ไม่เสร็จเลยนะครับวันนี้มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมก็เพิ่งสร้างตอนเที่ยงคืน <laughs> ตอนเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆสร้างค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับซึ่ง part นี้รู้สึกว่า เราจะทำฟาร์มพวกสัตว์อะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เริ่มมาก็เริ่มมืดเลย นะเดี๋ยวเราก็ต้องไปนอนกันก่อนนะครับมาในเชสมีของกินไหมชีสกินได้ปะกินได้นี่หว่า โอ้จะกินเราได้น้อยงั้นไม่คุ้มงั้นก็เก็บไปก่อนดีกว่า มาแล้วนอนตอนนี้เรานอนได้แล้วก็นอนไปเลยแล้วกัน นะครับก็ ไม่ต้องถามว่าจะจบเมื่อไหร่ก็จนกว่าจะฆ่ามังกรนะฮะไม่รู้ part ที่เราพูดไปหรือเปล่านะฮะเหมือนจะไม่ได้พูดหรือพูดไปก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับก็อย่าไปลงรายละเอียดอะไรตรงนั้นเลยตอนนี้เรามีฟาร์มข้าวแล้วใช่ไหมงั้นเราตอนนี้เราทำเป็นฟาร์มส่งฟันสัตว์อะไรแบบนี้ก่อนแล้วกัน นะครับไม่ต้องทำใหญ่อะไรมากเราก็ทำแบบเล็กๆนะครับเป็นคอกเล็กๆก็พอละ นึกก่อนเราก็ต้องใช้ไม้อยู่ดีใช้ไม้ใช้ stick ในการสร้างอันนี้เป็น 1.7.10 ใช่ไหม งั้นจะได้จำวิธีการ craft ได้งั้นก็เราทำไม้อัดไปเรื่อยๆก่อน นะครับมา15แล้วก็ นึกก่อนวิธีการ craft มันทำอย่างนี้เนี่ยแหละมาแล้วก็ได้เพิ่มมาอีก2งั้นเราไปตัดไม้เพิ่มก่อนดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะไม่พอนะสำหรับ stick มาเราลองเอาไปทำให้หมดเลยแล้วกันอ่ะลองหมดเลยหมดตัวเลยหมดเนื้อหมดตูดเลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ นะครับก็27ใช่ไหม1 2อันนี้2อ่ะ2 3 4ได้มาแค่เนี้ยโอเคไม่เป็นไรงั้นไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน นะครับสิ่งที่ฟาร์มที่ผมอยากได้อย่างแรกก็คือฟาร์มแกะนะฮะก็คือ1มันมีทั้งเนื้ออะไรนี้ด้วย นะครับก็แล้วก็หามันคือยังไงเรียกว่าง่ายแล้วกันเรียกว่าง่ายต่อการยังไงอะง่ายต่อการฆ่าและการหาจะได้ปั๊มขนเอาไปทำเตียงตอนสู้มังกรแบบนี้ด้วย นะครับก็ตอนนี้คือเสียงผมอาจจะเปลี่ยนไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือเปล่านะตอนนี้คือ มันรู้สึกระคายคออ่ะไม่รู้ช่วงนี้เป็นไรแล้วมีอะไรระบาดหรือเปล่าไม่รู้ นะแบบระคายมากอ่ะ ไม่เป็นไรอย่าไปสนมากเลยแค่ระคายคอมันทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ถ้าเจ็บคอเนี่ย cast ไม่ได้เลยนะครับ ยังดีกว่าเจ็บคอคิดในแง่ดีครับระคายคอดีกว่าเจ็บคอสำหรับ caster นะฮะหรือว่านัก cast เกมหรือว่านัก commentary อะไรแล้วแต่คนจะเรียกนะบางอย่างส่วนตัวของผมนี่คือชอบเรียกคำว่า commentary มากกว่าคืออย่างน้อยว่าต่างชาติก็รู้ว่าเราคืออะไรมันคืออะไรนะฮะสำหรับประเทศไทยเรามีแค่ cast เกมนะฮะพูดผิดเมื่อกี้จะพูดว่า cast เกะอะไรนี้นะฮะเราเอาไปต่อยอดกันเองมาเราแนะนำให้เด็กคิดนะรณรงค์เด็กคิดนะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะไม่ใช่โทษมาแล้วก็ทำการ craft ตรงนี้หน้าผมมันจะนิ่งมากเวลานั่งเล่น Minecraft ค่อยเป็นคนเล่นแบบชิลชิลสบายๆไม่เครียดไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะเดี๋ยวตรงนี้เราขอคำนวณวิเคราะห์ตรงนี้ อันนี้แล้วก็เราทำฟาร์มเราไม่คิดเผื่ออะไรเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ เอาไงดีอันนี้แล้วก็วางไปเลยแล้วกันแล้วก็ ด้วยความเร็วปกติเป็นคนที่เล่นชอบเป็นคนเน้นเกมเร็วอะไรแบบนี้ก็อาจจะสร้างเร็วไปนิดนึงก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็แนะนำให้กอนะฮะแต่ผมว่าก็น่าจะดูทันแหละมันไม่ได้เกินสายตาอะไรมากนะยกเว้นคนที่อายุแบบประมาณ26 27นี้จะเริ่มสายตาเริ่มแบบยังไงไปไม่ทันตามเด็กที่วัยประมาณ15 16อะไรนี้แล้ว นะครับก็อันนี้ตามที่ผมเรียนมานะไม่รู้ว่าความจริงมันคือยังไงนะตำราเขาฟ้องมาแบบนี้นะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแต่ว่าเรายังไม่มีไอ้นี่เลยไม่ใช่หรอเรายังไม่มีไอ้วีดแล้วมีแล้วดิเพราะเราได้อันนี้มาหนึ่งละ งั้นเดี๋ยวเราไปล่อไอ้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวประตู fence gate อยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นเอง มาเราเอาไอ้นี่ออกมาก่อนนะครับมาเด็ดออกมาเลยแล้วก็ได้ wheat มาแล้วก็ seed อีก2อันเราเอาไปอันหนึงแล้วกันเพื่อ เอาไปล่อไก่ นะครับส่วนไก่เราจะทำเป็นแยกไว้อีกอันนึงนะเป็นอีกคอกนึงไว้มาเราก็ทำคอกต่อจากตรงนี้ไปเลย นะฮะเราพื้นที่เรามีจำกัดเราต้องใช้บ้านแบบเล็กๆอยู่เรื่อยๆก่อนฮะ ถ้าเพิ่งเริ่มเล่นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเรื่องบ้าน มา ทำให้รู้สึกว่านี้มันใหญ่กว่าอีกงั้นเอาอันนี้เป็น ของแกะละกัน นะครับมาแล้วก็วางอันนี้ผมก็ทำท่าจะสึกตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรเป็นโรคอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะเป็นโรคประจำตัวอะไรก็ได้นะครับโจโจโหผมเหมือนแรปเลยเมื่อกี้ นั่งไปพูดไปมันก็เป็นติดเป็นนิสัยอะไรแบบนี้ไป นะนั่งคุยคนเดียวไม่ใช่โรคจิตแล้วนะ มา แล้วก็เราทำการเอาตัวของเฟนส์มาวางไว้ ตรงนี้อีกทีแล้วก็อ้อไม่รู้ว่า part นี้เว็บแคมจะสั่นหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าตอนที่ผม test รู้สึกมันสั่นน้อยลงแล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่มีสติ๊กเอ้ยไม่ใช่สติ๊กเกอร์อะไรวะ สกอตเทปสกอตเทปนะมันยังไม่ได้แปะไว้เลยนะแต่รู้สึกว่ามันน่าจะสั่นน้อยลงแล้ว นะเอ้ยนี่ไงเจอประเด็นละมาเราเจอประเด็นที่เราต้องเก็บแต่ว่าอย่างอื่นเราขอเอาประเด็นนี้มากินก่อนฮะ ไม่งั้นเรา hunger เราจะไม่เหลือเอ้ยค้าง เมื่อกี้มีการค้างด้วยงงแป๊บโอ้มีการค้างเพิ่มมีอาการค้างเพิ่มอีกนิดนึงด้วยเมื่อกี้มาแล้วก็มีไข่ใช่ไหมงั้นเราจะทำตัวแบบไม่พลาด เหมือนอ๋อไม่พลาดเหมือนไอตัวไอ้นี่ อะไรไม่รู้เรียกว่าอะไรนะไม่พลาดเหมือน hardcore โอ้คิดได้ไงปลาอยู่ดีปลาเดี๋ยวโผล่ไปเฉยเลยงงเลย มาแล้วก็เดี๋ยวล่อไก่พยายามไม่ให้ไก่ลงน้ำครับไม่งั้นเราจะเป็นประเด็นมากครับมา เราพยายามล่อไก่ไปตาม ทางบกเลยดีกว่าแล้วอีกตัวนึงอ่ะเอ้ยไก่มา แล้วก็เราเอาเข้ากรงเล็กละกันนะฮะเราได้ไก่มา3ตัวใช่ไหมรอบนี้ มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวนี้มันเรียกสุนัขไม่ใช่เดี๋ยว เอาไก่ตามไหมไม่ตามเอาไม่ตามแล้วเอาตัวนี้งอนละไปปล่อยไปผมไม่อยากอยู่แล้วคุณเดินหลุน อะไรประมาณนี้ มาเปิดประตูครับปิดประตูมาไม่ใช่ยังมานี่มานี่เข้ามาแล้วก็มานี่มานี่แล้วก็ปิดประตูครับ แปะเรียบร้อยฮะ มาต่อไปก็เป็นไก่อีกตัวหนึ่งอ่ะที่มันไม่ยอมมาอ่ะไอตัวนี้มาไม่งอนแล้วผมไม่งอนนะพี่อะไรแบบนี้นะครับ เวลาทำปากเบี้ยวแล้วมันทำเสียงดัดง่ายกว่าลองทำกันดูฮะ มาแล้วก็ป้องเอ้ย เกือบยังแล้วก็ดันอย่าออก ขังฮะขัง แล้วก็ เอาตัวไหนต่อดีเมื่อกี้มันมีไก่เพิ่มไหมอะถ้ามีไก่เพิ่มเราจะเอามาเพิ่มนะมีไก่อีกตัวหนึ่ง มีไก่มีวัวเต็มไปหมดเลยโอ้มีไก่เยอะแถวนี้ไก่มันเยอะดี มาว่ายขึ้นบกได้หรือเปล่าเนี่ย เอาไว้ได้ได้ งั้นเราล่อไปเยอะๆเลยครับเราต้องตอนนี้ต้องการฟาร์มอย่างยิ่งฮะอย่างเยอะฮะไม่ใช่อย่างยิ่ง มานี่เอ้ยขึ้นดิเอาไม่ขึ้นนะเอาไก่ไม่ขึ้น เอาไอตัวนั้นมีปัญหาขึ้นไม่ได้ งงกับชีวิต เอาฟักไข่ มาเอางงเอาคราวนี้ไม่ตามเลยโห part นี้อาจจะดูแบบช่วงนี้อาจจะดูน่าเบื่อนะขนาดคนเล่นยังเบื่อเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยตามดิโหไม่มีใครตามเราเลยอะเราเสียใจมากเสียใจหนักมากเลยตอนเนี้ย มีอย่างน้อยก็มี follower ครับแบบ subscriber ไม่ใช่ <laughs> แต่ถ้าชีวิตจริงไม่รู้เขาจะตามกลับแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> มาเรามานี่มา วัวบังอะ เอ็งบังทำไมอะเราเสียใจนะเดี๋ยวตบตูดเลยเดี๋ยวตีตูดเดี๋ยวตีก้นเลย เอา งงเอาอีกตัวหนึ่งเอาวัว ไอ้วัวเอ้ยวัวโอเค เอาไก่หมุนไก่หมุนโอเคมาเราค่อยๆขึ้นฮะ เราต้องใช้เทคนิคการล่อกันนิดหนึ่งนะครับเสียงคีย์บอร์ดผมก็ยังดังเหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรมากนะไม่เข้าใจว่า blue switch ตอนแรกผมก็ซื้อมาก็ใช้ดีนะตอนหลังๆรู้สึกว่า <laughs> ทื่อๆแล้วเริ่มเสียไม่เป็นไรงั้นเอาไอ้สองตัวนี้เข้าไปก่อนแล้วกันเสียเวลากับไอ้ตัวเดียวนะฮะ อย่าไปสนเลยมา เราเดินเรากดชิปเดินเลยครับ มานี่มานี่มานี่มาเร็วเร็วเร็ว มาแล้วก็โอ้ไข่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 มาเปิดประตู แล้วก็เก็บไข่ก่อนฮะแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ดันดันแล้วก็เปิดปิดเรียบร้อยฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะ มันยังไม่หมดฮะอีกตัวหนึ่งอยู่นี่มานี่มา โอ้ไก่ถ้าไก่แถวนี้นี่โห ไม่ได้เรื่องแต่ว่าเรามีไข่5ฟองเดี๋ยวเราลองเอาไปสุ่มๆดูนะฮะโอกาส 10% ในการที่จะทำให้ไก่มันเกิดออกมา งั้นมาเราเดินมาทางนี้กันก่อนแล้วกันเดินทางสายกลางดีที่สุดครับใครๆก็ว่าแบบนี้ นะครับ <laughs> มานี่เอ้ยมาเร็วเร็วนั่นแหละนั่นแหละมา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 เร็วมาเร็ว เรียบร้อยมานี่มานี่ นั่นแหละแล้วก็ปิดประตูฮะล็อกก่อนเอ้ย ทำไมเจ้าถึงทรยศข้าแบบนี้ เดี๋ยวนะ เอ้ยทำไมทรยศแบบนี้กลับมานี่มา โอ้ย ไอ้ไก่เอ้ยเดี๋ยวก็ข้างตรงนี้เลยเริ่มกุนหงิดนิดนึงละ มานี่มา มาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวจะได้ไปเอาแก่มาล่อเพิ่มนะ มาเร็วมาเร็ว เปิดประตูเปิดประตูเข้ามาเข้ามาเข้ามา นั่นแหละเข้ามาตรงนี้เลยนับมาแล้วก็ปิดครับแล้วก็เปิดปิดเรียบร้อยครับแล้วก็ต่อไปเราเอาวีเอ้ยไม่ใช่เอาซีไปวางต่อ นะครับไหนก็ฟาร์มก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วมาอันนี้เราได้ขนมปังชิ้นหนึ่งแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด นะครับแล้วก็อันนี้10โอเคเราได้ขนมปังมาชิ้นหนึ่งแล้ว4แล้วก็ทำขนมปังอันหนึ่งแล้วก็กินได้เลยครับตอนนี้เพราะ hunger เราค่อนข้างไม่เป็นมิตรนะฮะ ช่วงแรกๆนี่โอ้โหค่อนข้างลำบากยากเข็นพอสมควรมา แล้วก็ break กับ break bread ฮะ มาแล้วก็ได้ hunger เพิ่มแล้วก็เราจะลองปลาเกิดไหมไม่เกิดไม่เกิดเอาเกิดเกิดเกิด แล้วก็ เกิดไหมเกิดไหมเอ้าเดินตัดอีกอะหมดแล้วโอเคสรุปสุดท้ายเกิดตัวเดียวครับไม่เป็นไรฮะมาเราเหลือ wheat อันนึงแล้วก็ไปล่อวัวก่อนละกันเอา ไม่เอา เอาวัวก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแกะเดี๋ยวค่อยไปหา ถ้าวัวมันจะเยอะก็เอาวัวแล้วกัน มาเอ้าไม่ตามเลยคราวนี้มันงอนแล้วบอกไม่เอากูไม่เอากูทำไมอะครับไม่เอากูทำไมอะ โหเดี๋ยวนี้มันงอนไงเอ้ย ไอ้ไก่ ไก่ลูกไก่ กลับเข้าไปไม่ได้อยากให้ออกมา ออกมาทำไม ดูไหมพ่อนายเสียใจนะฉันเนี่ยแหละพ่อนะ เดี๋ยวยังไม่เลิกอีกยังจะออกโซน ไอตัวเนี้ยกลับเข้าไปเลยผมไม่มีซีละไป แล้วก็แตกไปฮะนะเอ้ยปิดประตูฮะแล้วก็นอนฮะ เกือบเปิดประตูนอนเปิดประตูนอนนี่เอ้ยยุงมีการมีมงมียุงอะไรอีก มาแล้วก็มาตอนเช้าฮะเราไปด้วยความรวดเร็วครับตอนนี้ผ่านไปประมาณ 12-13 นาทีแล้วก็ไม่รู้เท่าไหร่นะลองใช้กาบเวลามั่วๆเอาเลยนะฮะใช้สัญชาตญาณในการเดา 100% นะฮะไม่หรอกมีดีๆมันมีจับเวลาแต่ผมไม่รู้ว่า intro ผมมันยาวเท่าไหร่ มาอันนี้ไก่แกะแล้วไอ้ตรงที่มันแล้วแกะตัวอื่นอยู่ไหนอะ อันนี้วัวแกะอ๋อแต่ว่ารู้สึกวัวมันเยอะกว่าใช่ไหมงั้นก็ล่อวัวเลยแล้วกันนะฮะ เอาเดี๋ยวผมเอาแบบนี้ดีกว่า เอาวัว มารวมๆกันก่อนเลยดีกว่าส่วนแกะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวผมสร้างข้อแกะเข้าไปอีกทีนึงแล้วกันตรงนี้จะเดินยากไปเปล่าเนี่ย เดินยากไปเปล่า ไม่ยากไปนะโอเค มาเลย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 มา อีกแล้ว ชอบใช้นี่ตลอดเลย มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ้าไม่เดินอ่ะเดินมานี่ เอาเมินอีกเอาเมินใส่อีกเดินมาดิ เดินมาเซ่นั่นแหละอีกตัวหนึ่งอ่ะมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่โอ้ยมาดันเองก็ได้มาถ้าจะเข้ายากขนาดนี้นะตัวใหญ่อ้วนแถมยังเข้าไม่ได้อีกหูฟิตฮะมาฟิตแล้วก็จบไป นะครับเรียบร้อยครับสำหรับวัวแล้วมา ต่อไปก็ต้องมีวัวเพิ่มใช่ไหมเราก็ต้องมีวัวเอาไว้ featuring กันเยอะๆนิดนึงนะฮะ ถ้ามีวัวน้อยเดี๋ยวมันจะซวยนะเราไม่มีของกินนะฮะแค่ตอนนี้ก็จะไม่มีกินตายแล้ว มาเรามีไก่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 โอ้โหไก่เยอะว่ะฆ่าทิ้งหน่อยเถอะขอร้องนะขอฆ่าไก่ทิ้งหน่อยเถอะ ไก่มันเยอะมากเลยเนี่ย มาอันนี้ มาเราได้เนื้อไก่มา3อันเดี๋ยวเราเอาไปเผาเลยแล้วกันตอนนี้ hunger เรายิ่งหิวๆอยู่ตาลายแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ยโอ้ยทำไมรู้สึกว่าเล่นบางทีเล่นก็แหลกๆบ้างมีการโหลดโวไม่ทันนู่นนี่โน่นอะไรผมเปิดอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าเปิดนะโอ้ยมีแกะคือเดี๋ยวเรา คือเอาง่ายๆใน part นี้ผมขออย่างหนึ่งอ่ะขอให้ได้พวกฟาร์มครบเถอะ นะไม่งั้นเราจะรู้สึกลำบากยากเข็ญมากแล้วก็ โตอีกแล้วโตอีกแล้วเดี๋ยวผมเริ่มเก็บ wheat แล้วเพราะในเมื่อเรามีฟาร์มแบบนี้เราก็จะสบายขึ้นนะครับมา เรามีตอนนี้เดี๋ยว มีวัวใช่ไหมวัวเอาไปผสมกันก่อนได้ มาเอาวัวมาผสมกันก่อนตัวแรกกับตัวที่2แต่งงานกันแล้วก็มีลูกด้วยกัน นี่ครับหนังโป๊วัวครับทำกันแล้วออกมีลูกอ่ะโอเคได้วัวตัวเล็กมาแล้วใช่ไหมได้หนูมายังได้ไอหนูมาแล้วครับมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไอหนูมาทำกับพ่อแม่ทำไมผมเลวแบบนี้ เอาลูกมาทำพ่อแม่ฮะ โอ้เอ๊ะเสียงไข่ เสียงไข่ เสียงไข่ผมมีอีก5ฟองครับมา1 2 3 4 5เอาเกิดตัวเดียวอีกอะ โอ้ my god เกิดทำไมชอบเกิดตัวเดียวนะไอ้พวกไก่พวกนี้เดี๋ยว อันนี้มีไอรอน2ของกินฮะกินเลยฮะกินให้หมดเลยครับ มาหมดไหมเอาให้หมดไปเลยแล้วกันเลือดจะได้เต็มสักที มาต่อไปก็ต้องเป็นฟาร์มของตัวแกะนะฮะซึ่งก็ยังไม่มีเลย นะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์แผ่นดินตรงนี้ไปก่อนนะมาไอเนี้ย ตรงเนี้ยรกรุงรังมากเลยเดี๋ยวเราจะได้เคลียร์ไปก่อนเลย นะครับมาใช้เวลาเคลียร์ไม่นานหรอกแต่ว่านานที่ตรงที่จะล่อมาเนี่ยแหละมาเรานึกก่อนเรามีวี2อันงั้นเราก็เพาะพันธุ์แกะได้งั้นเราเอาแกะมา2ตัวแล้วก็มาทำกันเลยดีกว่า นะฮะมาตรงนี้เราเคลียร์แบบลวกๆก่อนแล้วกันมาโอ้แตก ไม่เป็นไรงั้นก็โอ้มี cobblestone เยอะโอเคเราไม่แคร์อะไรมากครับเรารวยฮะรวย cobblestone ฮะมา แล้วก็อันนี้หนึ่งเรียบร้อยครับมา shovel อันใหม่เอี่ยมฮะ แล้วก็มาทุบๆอีก <coughs> มันรู้สึกระคายคอจริงๆนะเนี่ย ระคายมากด้วยไม่ใช่ราคาธรรมดาราคาแบบพิเศษโปรโมชั่นพิเศษใส่ไข่เลยนะฮะ แต่ก็ตอนนี้ก็โอ้ยเริ่มพูดไม่รู้เรื่องอะโอ้เมื่อกี้ พูดภาษาอะไรเมื่อกี้งงยังงงกับตัวเองอยู่เลย คนดูไม่เข้าใจพอดีอันนี้ ผมรู้สึกแบบยังไงรู้สึกง่วงๆอะวันนี้ขนาดนอนไปแบบ12ชั่วโมงยังง่วงอยู่เลยไม่รู้เป็นไรสงสัยขี้เศร้า โอ้ยังจะมีอีกยังจะมีอีกไม่หมด โอเคหมดละมาแล้วก็ขุดลงไปแล้วก็ ขุดไม้ทุกอย่างใน Minecraft เรียกขุดนะ ตัดไม้ทำลายป่ากลายเป็นขุดไม้ขุดดินขุดหิน งงดี Minecraft ทำให้ภาษาวิบัติได้ฮะ ส่วนแกะผมว่าผมจะทำคอกให้ใหญ่ที่สุดไปเลยนะฮะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องการแกะเยอะในการสู้ไอตัว Ender Dragon นะฮะ ถามว่าใครที่ไม่เคยเห็นเทคนิค เดี๋ยวผมอธิบายกันนิดนึงแล้วกันคร่าวๆสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องเอาเตียงไปเยอะแยะ นะครับคือจะเอาไว้ตอนสู้ไอ้ตรง Ender Dragon ซึ่ง Ender Dragon เวลาโลก DN เนี่ยเวลาวางเตียงแล้วกดนอนมันจะระเบิดนั่นเองนะครับใครที่ไม่รู้อันนี้เป็นความรู้เสริมเกร็ดนิดๆนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ฟังใหม่อีกรอบนึงไม่เสียหายนะไม่เป็นไร มา ตอนนี้เราต้องการอะไรเพิ่มไหมเราต้องการ stick เพิ่มมาเราต้องการ stick เพิ่ม แล้วก็47ใช่ไหมเราแบ่งหาร2เลยฮะมาแล้วก็ได้มาแบบจำนวนที่เยอะเยอะเกิน แล้วเราก็ต้องทำการ craft ใช่ไหมเกาหัวนิดนึงมึน เล่นเกมแล้วก็มึนนะเนี่ยบางทีเล่นนานๆแล้วก็มึนไปเรื่อยๆมึนหัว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  เข้าใจไหมมึนหัวมันมึนหัวได้20ละ มา ได้20แล้วก็ มีไข่3ฟองใช่ไหม โอ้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  โอ้ออกอีกแล้วไอเนี่ย ไอสองตัวเนี้ยชอบออกเป็นไรฮะ เป็นไรหนูไม่ต้องออกไม่ต้องออกมันก็ไม่อยากให้ออกมานะ ได้ไข่มา3ฟองมาสุ่มกันอีกทีหนึ่งครับ1 2 3ไม่มีใครเกิดเลยโหเซ็ง โหไม่ถูกใจเลยไม่ใจเลยมา อันนี้ เราควรจะขยายอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวเราขยายอีกแล้วกัน เราขยายเนี่ยเราขยายนี่แล้วกัน เนี่ยเราขยายตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ขยายไปเป็นแนวแบบทุเรศทุเรศไปเลยแล้วกันอันนี้ มาแล้วก็ทำการขุดฮะ โอเคแล้วก็5 4 3 2 1หมด เรียบร้อยฮะแล้วก็เราก็จะเหลือ1เพราะว่าเราไปทำเป็น fence gate อันหนึ่ง โอ้ย ระคายคอระคายคอมาก โอ้แบบระคายคอแบบโครมาเลยทีเดียวมา เราเอา fence gate ไปวางแล้วก็เปิดทิ้งไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเอาแกะมาใส่ก่อนเดี๋ยวแกะมาอยู่ตรงไหนจำได้มันมีตัวนี้เนี่ยโอ้3ตัวเลยเป็นโปรโมชั่นนะฮะถ้า3ตัวนี้ได้นี่ผมโอเคเลยนะ happy happy อะเอ้ยตัวที่3ไม่มองอะเอ้ยตัวเนี้ยมันไม่มองด้วยอะมันไม่เล่นกับเราเลย เอ้ยนาย คือช่วยมองเราหน่อยดิเราก็อยากให้สนใจเหมือนกันนะ มานี่เรียกร้องความสนใจจากแกะเลยนะเนี่ย โอ้โหถึงขั้นต้องให้แกะมัน เดี๋ยวตัวเนี้ยนายเดินมาด้วยดีนายไม่นายทิ้งครอบครัว นายนี่ไม่ใช่คนดีเลยแปลว่าไม่ทิ้งครอบครัวพูดแบบนี้เราต้องพูดขู่ไปเรื่อยๆฮะเอ้ยไอตัวนู้นน่ะนายจะทิ้งครอบครัวงั้นเราปล่อยนายแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายเอาไอตัวนี้อย่าทิ้งเมียครับเป็นผัวที่ดีต้องอย่าทิ้งเมียครับ อย่าคิดทิ้งแน่นอนฮะมาอย่าคิดทิ้งมาตามมา ตามมาโอเคมานี่ตามมาตามมานี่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  ตามมาตามมาเอาสวยแล้วไง โอเคไม่เป็นไรเราตามนี่ก็ได้อ่ะนี่มานี่มานี่มานี่ตามมานี่มานี่มานี่ตามมา สมองแก่พวกเนี้ยสมองแก่ไม่ใช่แก่ มาแล้วก็ลงมานี่มา ลงมาเลยลงมาเลยเอ้ยลงคอกนั่นแหละดีมากมา เราใช้วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย พูดถึงเดี๋ยวขอวาง dirt หน่อยเมื่อกี้เดี๋ยวจะได้เอาไปไอ้นี่เลย มาระวัง dirt แล้วก็จะได้ใส่ตัวของแกะเข้าไปในนั้นเลยก็ได้ มาตัวนี้มาเร็วมาเร็วนายเอาแล้วไอตัวแกะตัวที่4มันหายไปไหนเมื่อกี้ งงหายไปเลยงั้นก็ปล่อยมันไปฮะ let it go ฮะ let it be let it go แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับมาเร็วมาเร็วมามา มานี่มาโอ้ย เกิดอาการแรกมานี่มานี่มาเรากระโดดลงเลยอ่ะมาไหมมา โอเคมาแล้วก็ทำการ featuring ครับแล้วก็ได้แกะน้อยมาตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเรามาทำกรรไกรกันก่อนเลยดีกว่ามากรรไกรกรรไกร กรรไกรมีเหล็ก2อันทำกรรไกรได้พอดีครับมาเดี๋ยวขออยากรู้นะ option ไม่ใช่ option เดี๋ยว achievement แล้วก็ มี getting upgrade hot topic hot topic ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ hot topic ทำไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก็ อ๋อในนี้มีโคอยู่ใช่ไหม งั้นไม่เป็นไรงั้นเราไปนี่ก่อนมาโอ้วางผิด นึกก่อนเราจะทำอะไรดีตอนนี้ เราทำกรรไกรเราทำกรรไกรโอ้ลืมง่ายว่ะความจำสั้น โอเคมาเราทำกรรไกรอยากรู้นะว่าอยากให้มันตัดขนไก่ได้มากเลยแต่มันตัดไม่ได้อะเซ็ง มาแล้วก็ได้ไข่อีก2อันแล้วก็ค่อยๆเปิดครับเราต้องมีไก่เยอะๆไว้ก่อนนะ ป้องเอาไม่เกิดเลยไม่เป็นไรนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้เราตัดไม่ได้มา เราตัดฉับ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 เรียบร้อยฮะได้มา5อันฮะแกะ3ตัวได้ขนมา5อันก็คุ้มอยู่นะฮะ มาแล้วก็ทำการลงไปเก็บฮะ ในหีบลับของเราแล้วก็ เราสร้างหีบอันที่2ให้เป็นหีบใหญ่ดีกว่า มาแล้วก็อันนี้แปะเรียบร้อยฮะมาเราขอดู achievement กันนิดนึงลองทำคร่าวๆกันขำๆก่อน Monster Hunter อันนี้น่าจะได้กันแล้ว Getting Upgrade Construct a Better Pickaxe อันนี้ก็น่าจะได้กันแล้วไออันนี้ Taken อ๋ออันนี้คือยังไม่ได้เหรอ Taken เอ้าก็แล้วก็มี Pickaxe เนี่ยเรามีอยู่เนี่ยอยู่ในมือเลยเนี่ยโอ้โห มันจะไอ้นี่ได้ไงระบบ Minecraft น่าจะอัปเกรดตรงนี้กันด้วยนะถ้าผมไปพูดภาษาไทยใส่เขาได้นะ โอ้ยมานี่มานั่นไงว่าแล้วมันยังไม่ได้ไอ้นี่เลยโอ้มามืดเอา you can only sleep at night you can only sleep at night ก็มันก็ใกล้แล้วนะพูดถึงใกล้ night แล้ว นะครับโอ้ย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 มานอนเถอะได้ละโอ้ยถอดหูฟังแป๊บนึงเจ็บ โอ้ยมันรู้สึกเจ็บอะไอหูฟัง Razer ใครที่คิดซื้อหูฟัง Razer ก็ต้องทนกันนิดนึงนะฮะค่อนข้างเจ็บกันในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับหูฟัง Razer มาแล้วก็เราเหลืออะไรไหม เราน่าจะเหลือที่ว่า เราต้องทำการหา seed มาปลูกเพิ่มนิดนึงงั้นเดี๋ยวเรารีบหากันนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับตัว seed นะฮะมาเราเอาออกกันก่อน นะครับอ้อเนี่ยได้อันหนึ่งละมาเดี๋ยวเราทำให้ถ้าเราทำให้มันเต็มภายในตรงนี้เลยก็ได้นะดีเหมือนกัน นะครับแล้วก็ tomato แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์มกันอีกทีนะเดี๋ยวถ้าเราขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่มีให้ขึ้นอีก มาแต่มันหาง่ายอ่ะก็เลยไม่ได้กังวลอะไรมากตอนนี้ มาแล้วก็มีชงชีสอะไรพวกนี้ซึ่งเราไปทำขนมปังได้เรามีวัวโอ้ได้เลยเราเอาไปทำปั๊มของได้ละมาเราทำการขุดๆอันนี้ไปก่อนนะฮะ มาแล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เรามี seed ทั้งหมด15อันใช่ไหมเราต้องใช้เยอะกว่านี้เราต้องการแบบ เยอะๆเลยอ่ะไม่ใช่ว่าแบบ15 20อันอะไรแบบนี้ต้องการแบบ30 40อัน โหแค่ seed นี่ก็ต้องถอนหญ้าไปเยอะพอสมควรนะครับ มาใช้ระบบแท็กเตอร์แล้วไถมันเรียบเลย มากดค้างไว้เลยครับอันนี้ แล้วก็ โอเคอันนี้เราปรับไปคนดูอาจจะมึนนิดนึงนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ คือยังไงสายตาคือมันใช้มาเยอะแล้วก็ปรับสภาพกล้ามเนื้อแบบนี้มาหลายปีพอสมควรแล้วใครที่มึนก็ขออภัยด้วย นะครับเดี๋ยวอันนี้อ๋อ20แล้วโอเคครบอ่ะ21โอเคมาเรียบร้อยเราเอาไปทำฟาร์มกันเรื่อยๆอีกนิดนึงละกัน มา เราเอาตรงนี้แล้วก็พยายาม โอ้ยโต๊ะสั่นเลยเมื่อกี้โทรศัพท์สั่น งงดีโทรศัพท์บางทีก็ซื้อโทรศัพท์สั่นแรงไปหน่อยนะ โอเคตอนนี้ก็มีประมาณนี้ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเราไปจบกันตรงนี้ก่อนแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะจบนะครับเดี๋ยวผมขอแต่งตัวนิดนึงก่อนแล้วกัน นะฮะกดตัว Y ฮะแล้วก็เอาปีกที่มันมีขนนะเอ้ยมันก็มีขนหมดนี่หว่าเอาปีกสีขาวแล้วกันนะฮะแล้วก็เอาปีกใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆ particle spawn rate เอา 800% นะฮะก็ wing scale เอาประมาณ100ฮะเนี่ยครับโอเค เฮ้ย particle เยอะเกินน่ารำคาญนะเอาแค่ 100% พอ particle 180% นี่มันเยอะเกินนะฮะก็ เอาประมาณแค่นี้ก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมถามไปไอ้ตรงในส่วนของตัวเพลงนะครับอยากให้ออกหรือไม่เอาออกนะฮะก็แล้วแต่คอมเมนต์กันเลยนะครับแล้วก็เพจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ตรง description แล้วก็ตรงตัวของไอ้ end card ครับก็เดี๋ยวก็จะใส่ไว้ละกันนะฮะเดี๋ยวพยายามดีไซน์ไว้ก่อนนะสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับมาโบกมือบ๊ายบายบ๊ายบาย